ตอนนี้ gem ผมหมดว่ะ เฮ้ยแล้วถ้า gem หมดแล้วเราต้องซื้อจากไหนวะ ลิงก์ใต้โพสต์ครับจาน Richman Shop โนหนึ่งเริ่มเติมเกมนี่แต่ถ้าสมมติคุณเติมเสร็จปุ๊บแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอาไปซื้อโปรอะไรที่มันมีกิจกรรมดีๆนะตอนนี้นี่ผมบอกเลยอยากรวยต้องขย่งอยากเก่งต้องขยันฮ่าไม่เกี่ยวที่อะไรเลย พูดทำไม <laughs> นั่นน่ะสิกูก็ไม่รู้อ่ะก็คือพูดง่ายเราได้มา 2,500 เราได้มา 2,500 บาทคืนนะครับก็คือเราเอา gem มาใช้สมมติพอพูดถึงสถานการณ์ที่คนเอา gem ไปใช้เนาะนะครับเราจะได้ 2,500 บาทคืนนะครับแล้วก็เราจะได้ random box ไม่ใช่ 2,500 ดิ สมมุติเราจะซื้อ gem อ่ะตอนนี้มัน 50 เนาะ 2,500 แต่ถ้า 30,000 เนี่ยเราเติมกับ Richman Shop อ่ะเราจะประหยัดไปอีกประมาณ 300 บาทนะครับเท่ากับแพ็คเนี้ย 2,700 บาทเท่านั้นอ่ะทุกคนตามทันเนาะเท่ากับว่าไอ้กล่องเนี้ยมีมูลค่าอยู่แค่ประมาณ 200 บาท ไอ้เชี่ยกล่องนี้ 200 แล้วยังไม่รวม Leaf Gem กับ Arc Gem ที่เราได้นะเว้ยถ้าสมมุติว่า Leaf Gem 30,000 เนี่ยเราได้เนี่ยถ้าพูดตรงเอาสมมติว่าในช่วงที่ผ่านมา Leaf Gem เนี่ยเอาไปแลกเจาะ DY อันละหมื่นตก1อันตก 15,000 15,000 นี่ตกประมาณ 45,000 หารกับ 10,000 คูณกับ 50 เชี่ยกล่องฟรี e-sport เลย ถูกป่ะแต่มันต้องเป็นของใช้ที่เราใช้อะทุกคนเข้าใจ feel ที่ผมพูดใช่ไหมก็คือ Leaf Gem ก็คือ 30,000 เนี่ยเราสามารถที่มันเคยมีมาเดี๋ยวมันก็น่าจะมีมาแล้วต่อไปอาจจะถูกกว่านี้ก็คือเป็นเจาะ DY เลยค่ะ เท่ากับกล่องนี้แม่งกล่องฟรี e-sport อ่ะโอ้โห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  ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล my darling นี่ไงจะเปิดแล้วนี่ไงเนี่ยเปิดดิผมไม่มี gem ไม่ผมจะเอา gem มาใช้ผมจะเอา gem มาใช้ นี่ไง ผมจะเอา gem มาใช้เปิดสักกล่องหนึ่งไม่ผมไม่ได้ขายของเก่งผมพูดว่ามันดีก็คือดีแต่ถ้ามันไม่ดีก็ตามนั้นแต่ก็คือเปิดอะไรก็ได้เพราะว่า มันของฟรีเนี่ย500,000นี่ก็ 2,500 แล้วเติมกับ Richman Shop ประหยัดไป300ก็เหมือน 2,700 ถ้ากล่องเนี้ยกล่องละแค่100นี่ยังไม่รวม Leaf Gem กับ Arc Gem ที่เราได้ตายแล้ว ฮัลโหลครับมีให้กู้สัก100 ล้านไหมว่าจะเติม Cabal ให้หมดเลย อ๋อไม่มีหมายถึงไม่มีเงินอ่ะมึงไม่มีเครดิตอ๋อโทษทีครับโทษแล้วลืมไปไม่มีเครดิตไอสัตว์เอ้ย
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอมแบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
เปิดโชว์เด็กๆไปทีนึงโอ้โห ไอ้เหี้ยเจอใบนี้กูแทบจะไม่อยากจะส่อง ไม่อยากจะส่อง ไอ้สัส ยังไม่อยากส่องเลยอ่ะ เชี่ยคนมาอย่าสมุดอย่าสมุด อ่ะ คุยเราได้มายาสมุดด้วยอ่ะตายแล้วเนี่ย ถือว่าเราได้มายาสมุด ว้า ไอ้เหี้ย มา ผมไม่ยอมแพ้500,000นี่คืออะไรเราจะเสียใจทำไมในเมื่อมันคือของฟรี ถูกไหมไอ้ตองจะเสียใจทำไมเรามันคือของฟรี แต่คือมันคือของฟรีแต่กูก็ขอของดีๆก็ได้ไงคือกูไม่จำเป็นต้องได้ไอ้ของไม่ดีถูกไหม คือต่อให้เป็นของฟรีกูก็อยากได้ของดี Are you understand? มันจะไม่เสียใจเลยมันเป็นไปไม่ได้มันไม่เสียใจเลยมันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ย หลันกว่าหลันกว่า อันนี้นะใบเลดใบเลดอันเนี้ยใบเลดหมื่นกว่าอันเนี้ยใบเลดอันนี้ประมาณ 6-7 หมื่นอันนี้หมื่นกว่า แทงร้อยบาทเดียวเชื่อกู ถ้าเชื่อจากสภาพผมมาใบเลดทั้งคู่ เนี่ย เฮ้ยทำไมกูไม่ถูกหวยวะ ฮัลโหลป้าต้อยงวดนี้46ครับเต็มที่เลยมีร้านแทงร้านไอ้สัตว์เอาบาทเดียวแทงหวยเลย46งวดนี้ไอ้เชี่ยกูแทงหวยแล้ว อันนี้ไม่ต่างกัน ใบเลด VRVS ไม่เคยได้ใบ M พวกเองจำคำนี้เอาไว้ โอ้ ไอ้ ทำไมกูไม่เคยได้เฮียอะไรดีๆกับเขาเลยวะ ไอ้สัตว์ทีที่เฮียยังเหลือมาดิเอาให้หมดไหมเอาให้หมดตัวดิเอาเนี้ย วันนี้มันต้องหมดตัว มาดิ <laughs> มึงจะเปิดแค่กล่องเดียว เฮ้ยจานไอ้สัตว์แต่ได้ใบแอมเหมือนได้ฟรีเลยนะเว้ยจานนี่ลุ้นแค่นี้นี่เรา ลุ้นแค่นี้พอนะ อันนี้อย่าเยอะอย่ากระโตกกระตากไปนะเว้ยเราบอกสูตรเลยเราบอกสูตรเลยนะเราลุ้นแค่นี้พอนะเราลุ้นแค่นี้พอนะ เนี่ย คืน2กล่องสัตว์ดู แล้วถ้าผมออก2ใบคืน4กล่องปะโท ยังมีวะ โอ้ยเหี้ยมึงนี่สู้จริงๆนะไอ้ตองกูจะพูดตรงๆกูถ้าผมแยกเอาร่างกายออกมาได้กูจะตบไหล่แบบว่า ไอ้ตองมึงนี่แม่งสู้ไอ้เหี้ยมึงนี่สู้ใจมึงได้จริงๆเป็นกูท้อตั้งแต่กล่องแรกแล้วไอ้เหี้ย มึงจะตบไหล่ออกมาแล้ว ไอ้ตองมึงสู้นะมึงเป็นคนที่สู้มากสู้ชีวิตมากเลยนะกูบอกให้ เชี่ย ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัด เฮียมันเกินไปเฮียมัน6กล่องไอ้สัส โอ้ย กูหงุดหงิดไว้สัส โอ้ย เจอกันครับจาน PC ดีกว่าไอ้เหี้ย Cabal อย่าไปเล่นมันเลย Cabal Mobile อะเกมอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยเลือกกูเลย PC ผมไม่เล่นแล้ว mobile เลิกแล้ว mobile เล่น PC ดีกว่าสนุกกว่าเยอะดูดิเนี่ยอะไรนะเนี่ยฟาร์มตังค์ได้ชิวๆสบายๆไม่เล่นแล้วว่า mobile ได้ทำไมยูตาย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 